เทวีมุกดาปู่ดำถ้าอยู่ตรงนี้จงรับรู้ด้วยว่าลูกมาขอโชคลาภให้ทุกคนนะจ๊ะแม่ที่เขามาดูทุกคนทั่วประเทศนะคะขอให้เขาได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขเปิดโชคเปิดลาภเปิดทิศเปิดทางให้เพื่อนด้วยนะจ๊ะแม่น้ำแดง นะคะ
เปิดขวดนะคะ
ใหม่ๆนะคะเปิดขึ้นแล้วนะคะ
งวดเมื่อกี้ก็ได้3ตัว
จ้ะดูได้นะคะ
เอาอินดี้มองอินดี้ตาดีหน่อย
อันนี้ก็ให้แม่ฮันนี่ดื่มเหมือนเดิม แม่จ๋าวัน
58
58 แล้ว
นี้ จ้ะ
91กับ58
อ้าวดูได้นะคะนี่ตาแม่ฮันนี่มองอยู่นะคะอ่ะเลขไหลรูปมัน
91กับ 58 อ๋อ
หลอดมันไหลขึ้นไปนะเพื่อนดูอยู่นะคะ แม่จ๋าขอให้ปังๆเฮงรวยๆนะจ๊ะขอได้แต่สิ่งดีๆ แต่คือว่าชอบเนี่ยก็คือชอบตัวนี้แหละ ตัวนี้แต่นะตัวนี้ก็โอเคให้เขาดูได้นะจ๊ะเลขฝาขวด
เลขฝาขวด
ตัวไหนนะอินดี้
91กับ58
91กับ58
จ้ะ
อ๋อ91กับ58เด้อนะคะ
58นะ
แม่เปิดขวดให้เลยเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็3ตัวตรงๆ478นะคะ
แม่เปิดขวด
ขวดน้ำแดง แอดมองด้วยสายตาเปล่าไม่เห็น
8 9158จ้ะ
9158ใช่ไหมอินดี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
ของไหว้เอายังคะพี่
อินดี้มองเห็นชัดเลยเนาะ
ไหว้ได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดูก่อน58เห็นอยู่58เนี่ย
91กับ 58
9158เนาะตามที่แอด
อินดี้เห็น
อินดี้เห็นนะคะ
ค่ะ
แต่แอดมินเห็นเป็น58นะคะ91ไม่รู้อยู่ตรงไหน นะคะ วันนี้ก็แม่นอมนะคะเปิดฝาให้ เลยนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เปิดให้ได้3ตัวตรงๆนะคะ478งวดนี้ก็9158นะคะท่านผู้ชมคะ ลูกขอโชคขอลาภจากแม่เด้อนะคะแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
91กับ 58 นะ
อันนี้ก็น้ำแดง
แม่นอม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราตามแม่นอมไปนะคะที่ อยู่ที่นี่ประจำนะคะค่ะแม่นอมนะคะ
อยู่ที่ประจำ อยู่ที่นี่ประจำก็เลขเข้า3ตัวตรงๆงวดเมื่อกี้นี้เลขฝาขวด ฝาขวดสารแม่ฮันนี่ กินกระลือฝาขวดจ้ะ
ฝาขวด อยู่ไหมแม่เนี่ย
จ้ะฝาขวดอันนี้แหละ
อ๋อแม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้าจ้าเลขฝาขวดอันนี้ไม่
อ๋อ
ได้นั่นแต่ได้ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่
แต่ลูกบ่าวนะเพิ่นมาถ่ายไลฟ์สดเพิ่นได้ฝาขวด
3ตัวอะไรนะ 478
3ตัวตรงๆจ้ะ
478
7
478เนาะ
478
478ใช่ไหม
จ้ะ
จากของบ่าวไอ้คนที่มีลูกพ่อกับลูกเนาะที่เราลงไปจ้ะ
เออจ้ะ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางของพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้เพื่อนมาไลฟ์สด ถ่าย มาถ่ายตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้คนติดตามไปเยอะนะจ๊ะ ฝาขวดเมื่อกี้นี้เราก็ไม่ได้เอามาให้ดูเนาะฝาขวดของแม่ฮันนี่ศรีสาร แม่จ๋าวันนี้เพื่อนมามีน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะแม่วันนี้ขอให้เพิ่นได้แต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ
สาธุสาธุขอโชคขอลาภกับแม่ด้วยนะคะ
เพิ่นมาก็ขอเพิ่นได้แต่สิ่งดีๆจ้ะขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขที่เพิ่นไปเดินทางไปไหนก็ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆ แม่ฮันนี่จ๋าวันนี้เพิ่นมาขอนะขอให้แม่ ให้เพิ่นมีคนติดตามเยอะๆขอให้ได้เป็นหลักแสนหลักล้านขอให้เงินไหลเข้ากระเป๋า
สาธ
ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆด้วยแม่เด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีๆจ้า
ุ
วันนี้ แม่ให้โชคลาภด้านไหนบอกเขาด้วยนะจ๊ะ แต่เมื่อเช้านี้มีคนมาแก้บนเนาะแม่เนาะจ้างรถแห่มา ร้องเพลงกับเบอร์จักเพลงหรอกว่าเครื่องเพิ่นดับไปแต่แม่ฮันนี่นะให้ตรงกับเลขที่เพื่อนให้เงินลูกที่ลูกมาเต้นตรงศาลแม่ฮันนี่ฟ้อนรำเพื่อนว่าให้ติปนะ100
อืม
บาทแต่เลขมันตรงกับเลขแม่ฮันนี่ตรงศาลเลข224นะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดู ตรงบนบ้านแม่ฮันนี่ตรงศาลยังเก็บไว้ให้ดูอยู่จ้ะ224ก็ตรงกับเลขหลักกิโล22เลขหลักกิโลก็เข้านะคะงวดเมื่อกี้แต่มันเป็น งวดที่แล้วก็ออกงวดนั้นออก62งวดก่อนก็ออก82งวดเมื่อกี้ก็ออก มันออก7มันออก487แต่เลขหลักกิโลมัน284 284จำได้อยู่หลักกิโลอยู่ฝั่งโน้นนะจ๊ะ
อืม งวดนี้เหรอคะแม่
งวดนี้ก็เดี๋ยวเอานี่แหละเอาธูปลงมาให้ดู
โอ้
นะธูปอยู่นู้น
อ๋อจ้ะ
เพิ่น มาตั้งแต่เช้าเพิ่นมาทุกปี
อืม ค่ะ
นี่ไงมันตรงกับเลขหลักกิโลเลย
โอ้มันตรงกับเลขหลักกิโลงวดนี้ใช่ไหมแม่
จ้ะ
224
งวดนี้ จ้ะ จุดธูปได้ ตังที่เพิ่นเอาให้ก็มายื่นใส่ตรงปกแม่ฮันนี่แล้วก็จุดธูปเพิ่นเอาส้มมาไหว้ ส้มเป็นตะกร้าเพิ่นมานะ
อืม
เพิ่นถูกลอตเตอรี่ด้วยงวดเมื่อกี้นี้เพิ่นถูก91เพิ่นมาจากกรุงเทพ
จ้ะ
คนบ้านเฮาล่ะไปอยู่กรุงเทพแต่เพิ่นได้30กว่าใบมั้งเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
91 ก็เลยเอารถแห่มาแต่รถแห่ร้องเพลงแป๊บนึงก็เครื่องเสียงก็ดับไป จ้ะเพิ่นก็จ้างแพงได้7,000
อ๋อ
บาท
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้คืองวดนี้เนาะ
จ้าง แต่งวดนี้ไง
งวดวันที่
จากผู้โชคดี
จ้ะ
16 กันยา
ใช่
จากผู้โชคดีที่เอารถแห่มา ถวายเมื่อเช้า
อืม
ใช่ใช่มาเมื่อเช้านี้นะ นี่
ค่ะ
เลขเอาตังค์ให้แม่ฮันนี่กับเลขให้เพื่อนก็เอามาวางตรงนี้ก็224ตรงไหนนี่
จ้ะตรงแม่
ตรงจ้าตรง แล้วมันตรงเลขหลักกิโลด้วยนะนี่นะ
อืม224อะนะ
จ้า224 22 22แต่สี่ข้างล่างนี้มันออกมันมีเลข8 284เลขหลักกิโลอันนี้22
ค่ะ
จ้ะ
เอาขึ้นหรือยัง
ฮะ
ขึ้นหรือยัง
หลักกิโลวะยัง
ยังไม่ตั้ง
ว่าจะเอาขึ้นยังไม่ยอมขึ้นอยู่นี่
หลักกิโลเป็นไรแม่
หลักกิโลนี่คือแต่ก่อนมันอยู่ฝั่งนี้ท่านขุดที่เพิ่นทำร่องนี่เพิ่นก็เลยมาไปวางไว้ฝั่งโน้น แต่ว่าอยากขอเพิ่นเข้า22นี่แล้วจะไปเอาขึ้นแต่เรายังบอกว่าอยากให้เข้า22แต่งวดเมื่อกี้ก็เลขฝาขวดมันก็ได้อยู่เนาะถ้าใครดูของเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนก็ได้อยู่คนเพชรบูรณ์ก็โทรมาว่าแม่ได้อยู่ลูก
อืม อืม
ได้กะเพื่อนโทรมาหาได้อยู่ลูกเด้อเด้อแม่นอมเด้อเพื่อนว่าได้อยู่ได้โต๊ดเพื่อนมาจ้ะ ได้3ตัวตรง
ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะงวดนี้ก็224เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าใช่ใช่ 22
จากผู้โชคดี ได้30ใบ ได้ 30ใบบ่ใช่
คนนั้นจ้ะจ้ะเพิ่นได้30ใบ91
ๆโอ้
ถูกดีมาก
โชคดีมากๆเลย
งวดเมื่อกี้เขาอั้นในตัวนี้น่ะ ลอตเตอรี่ไม่มีขาย
อืม ค่ะงวดนี้แม่ก็เลยเอาจากผู้โชคดีมาให้เนาะ
จริงนะ จ้า จ้าใช่สวยนะ
มาให้รับชมนะคะสวยอยู่ค่ะเบิ้ลนะคะ 224นะคะ
ค่ะ สวยสวยจ้า จ้า เดี๋ยวเราจะไปดูมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเลขฝาขวดมาให้ มันยังคาใจอยู่แป๊บนึง
อันนี้เอาใหม่ใช่ไหมแม่
จ้าเพราะว่าตัวนั้นมันเอาลงไปร่วมคนอื่นแล้ว
ค่ะ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร
ค่ะ เลขฝาขวดนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะให้ใหม่นะคะในงวด วันที่ 16 กันยายน 2566 นะคะ
แม่จ๋าวันนี้มาขอเลขฝาขวดอีกเนาะ ขอให้ได้3ตัวตรงๆนะแม่นะถ้าดวงวิญญาณแม่ฮันนี่ดูนี่มันตรงกับเลขที่ให้คนดูเมื่อกี้ยังไง
อ๋อ
226
แล้วแม่ว่าเจ้าที่ตรงไหนนะ
ฮะ
เจ้าที่ตรงนี้เป็นยังไงแม่
หมายถึงว่าที่พาไปขอตรงนั้นก็บอกว่าให้เจ้าที่เปิดที่เปิดทางแต่เพื่อนก็เหมือนกับเพื่อนไปขอเพื่อนก็ได้ไงที่ได้เลขฝาขวดก็ได้ไงงวดเมื่อกี้นี่แต่ว่ามันเป็นเลขโต๊ะมันกลับไปกลับมาจ้ะนั่นแหละ
อืม อืม
จ้ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ตรง
ฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นเนาะ
เออ
ต้องข้ามทางไปนะคะรถเยอะมากเลยรถวิ่งเร็วด้วยทางตรง
จ้ะ
ค่ะ โอ้แม่บอกว่าเคล็ดลับเด้อนะคะท่านผู้ชมถ้าไปขอก็ขอได้ตรงนั้นเจ้าที่เนาะค่ะเนาะตรงหลักกิโลนะคะ
มันก็เปิด
ให้แม่นแม่ว่าให้แม่นเนาะ
ค่ะ
อืมมีคนไปขอเยอะหรือยังแม่นี่
มันเปิด ฮะ
มีคนไปขอแล้วเยอะหรือยังคะ
มีหลวงพ่อเพิ่นไปขอแต่เพิ่นก็หยิบได้22เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าลูกอย่าทิ้งนะถ้า ใครถูกหรือ คนไหนถูกเยอะๆก็มาเอาเพิ่นลุกขึ้นหน่อยเพิ่นอยากลุกหลวงปู่เพิ่นบอกว่านะเพิ่นอยากลุกขึ้น
อืมตอนนี้ยังเอียงอยู่บ่ เอียงหรือนอนเลย
นอนอยู่ราบเลยนอน
นอนราบ
นอนราบเลย
ราบเลยนอนราบเลย
เพราะว่าเขาขุดบ่เขาขุดยังไงนะ
จ้าเขาขุดแล้วเขาไปวางไว้ตรงนั้น
ขุดทำร่อง
ทำร่อง
เขาขุดจ้า
อ๋อทำร่องน้ำ
จ้า
อ๋อก็เลยนอนเลย
จ้านอนอยู่ตรงนั้น้
โอ ถ้าใครได้โชคลาภใหญ่ๆก็เอาลุกขึ้นหน่อยเนาะ
เขาขุด จ้า
ค่ะตั้งไว้
ก็จะตั้งหันหน้ามาดังนี้เลยตั้งตรงศาลานั่นแหละตั้งหันหน้ามาทางนี้
อืม ค่ะ
จ้า
อืม
นั่นแหละ
หลักกิโล
หลักกิโลหลักกิโล
หลักกิโล
เข้าตรงๆนั่นน่ะ เลขตรงนั่นน่ะงวดเมื่อที่แล้วก็ตรงนะ
อืม
82 82 28เลขขึ้นนะ
ค่ะ ไม่กล้าข้ามอ่ะ
ไปไหมจะพาไป
โอ้ป่ะไปกับแม่ดีกว่าเนาะ
ไป